สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ
พร้อมยังครับพร้อมยัง
ผม djkai นะฮะขณะนี้ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์นะฮะวัดสวนธรรมจักรนั่นเองนะครับแล้วก็ขณะนี้กำลังนะฮะจะทำการยกพระประธานนะฮะขึ้นพระอุโบสถนั่นเองนะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับมีพิธีนะฮะทางด้านคณะสงฆ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาชมกันครับ
จะได้ ไปไป อาโยมเตรียมนะโยมนะได้เริ่มงานยามดีแล้ว เตรียมตีฆ้อง ตีฆ้อง หรือมีอะไรที่จะ บรรเลงก็ว่าไป
เอาบัดนี้ได้เวลาสมควร
โอเค
ประกอบพิธียกพระประธานอุโบสถขึ้นประดิษฐานยังอุโบสถ ได้พิธียังเป็นมงคลเลิกเป็นที่เรียบร้อย
นะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้กำลังยกพระประธานนะฮะขึ้นไปยังพระอุโบสถแล้วนะครับ นะถือว่าเป็นพิธีอันยิ่งใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่นะตอนนี้พระประธาน แล้วก็มี พี่น้องประชาชนชาวบ้านจำนวนมากครับ พี่น้องประชาชนมากันเยอะมากครับ แล้วตอนนี้พระอาจารย์กำลังขึ้นไปแล้วนะฮะไปยังพระอุโบสถ
โยมเตรียมปล่อยด้วยนะโยมนะเตรียมปล่อยสายด้วยอย่าดึงเอาไว้ เตรียมปล่อยสายนะโยมนะเตรียมปล่อยสายไป
ตอนนี้พระอุโบ พระประธานนะฮะกำลังขึ้นไปยังพระอุโบสถนะครับ
มังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโน อาโยมปล่อยสายไปเรื่อยๆโยมอย่าดึงเอาไว้ปล่อยสายไป
อยู่ที่วัดสำนักสงฆ์สวนธรรมจักรนะครับ
โยมปล่อยสายไปเรื่อยๆจ้ะนายโยมปล่อยสายไปเรื่อยๆนายโยมปล่อยไปอย่าดึงเอาไว้นะโยมนะปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆ
ขณะนี้กำลังนะฮะไป สู่ชั้นบนแล้วนะครับชั้นบนแล้วนะครับ ขึ้นไปสูงมากครับสูงมากครับ
โยมปล่อยไปเรื่อยๆนะครับปล่อยไปเรื่อยๆอย่าดึงสายไว้นะ
สูงมากครับสูงมากฮะ
ปล่อยไปเรื่อยๆ
นะฮะด้านล่างครับและนี่คือด้านบนครับ
ติตังสุขโนสุมโห โต สัตุเยตัง
นี่ถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญมากๆครับคุณผู้ชมครับ
กินัง กายกรรมังวาจากรมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กัมมังปะเน เต ปะทังกินังปะทังกินังนิกัตตวานตลปันตาเต ปะ
และยกพระประธานขึ้นอุโบสถนะครับ
ยันโต โห
ซึ่งอุโบสถหลังนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสี่ห้าชั้นครับห้าชั้นครับ
ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับปล่อยไปเรื่อยๆ
วิจโย โห หิตยันโตจยมังคะเล ปะลา หิตกัมลังเก เต เต ปะทวิโป คะเว อภิเต เก สัพพพุทธา นังอาคาปะโต โน ตติตุนังค ตังสุมังคลังสุปปะตังสุ ติตังสุวโน สุวโห ตุ สุเยตังธรรมจาริตุปทังกินังกายกรร
ณขณะนี้นะฮะพระพระประธานนะฮะกำลังปล่อยลงยังพระอุโบสถชั้นที่สามครับชั้นที่สามครับ
มโน กัมมังวะเล
และตอนนี้นะฮะกำลัง ปล่อยพระประธานลงนะฮะในชั้นที่สามครับชั้นที่สามนะฮะ
นิกาตวาน พันต ติ ปตา กิเล ยันโต โพธิยาโม
นะปล่อยลงมาแล้วนะครับ ปล่อยพระประธานลงมาแล้วนะครับ
นันทิวันตโน เอวังตวังวิจโย โห หิตยาตุจย มังคะเล
ตอนนี้หย่อนลงพระประธานนะฮะพระประธานเนี่ยจะมาประดิษฐานนะฮะอยู่ในชั้นที่สองนะครับ อยู่ในชั้นที่สองนะฮะพระประธานนะจะประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถนะฮะชั้นที่สองนั่นเองครับ
พุทธานัง
นี่นะครับพระอุโบสถใหญ่มากครับพระอุโบสถนะฮะ ที่สำนักสงฆ์สวนธรรมจักรนะครับใหญ่มากๆครับ
ตังตุมังคลัง
พระอุโบสถนะครับ
ปาตังตุ
วัดสำนักสงฆ์สวนธรรมจักรนะครับ
ติตังสุขโน
หรือว่าวัดสวนธรรมจักรครับ
สุ โต พระมจาริสุปทางหินังกาย
นะถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
กรรมัง
พุทธศาสนิกชนนะครับมากันเยอะมากครับ
ปทางหินังปทางหิ
แล้ววันนี้ก็มีกระถินนะฮะ
มั
มีกระถินด้วยนะครับ
งม เนเต
มากระถินด้วยนะ
ปตาทินาบัน ทินา
ที่วัดสวนธรรมจักรครับ
นิกายตวานรบันดาเต ตากิเน ยันโต โพธิยามเล
แล้วตอนนี้กำลังลอดช่องนะครับลอดช่องนะฮะเพื่อจะให้ลงมาประดิษฐาน ในชั้นที่สองนะครับลอดช่องลงมาเพื่อจะประดิษฐานใน ชั้นที่สองครับ วัดสวนธรรมจักรครับวัดสวนธรรมจักรครับ วัดสวนธรรมจักรเนี่ยอยู่ที่ตำบลตลิ่งชันนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ และตอนนี้พระประธานนะครับ นะได้ หย่อนลงมานะครับ ในช่องนะฮะเพื่อจะได้ประดิษฐานนะครับอยู่ในชั้นที่สองครับ นะซึ่งก็มีนะฮะ มีผู้คนนะครับ แล้วก็ไปรอรับพระประธานอยู่ตรงนั้นนะครับ โดยใช้รถเครนขนาดใหญ่ฮะโดยใช้รถเครนขนาดใหญ่ครับ รถเครนขนาดใหญ่นะครับลากไปครับ นี่ครับพุทธศาสนิกชนเยอะมากครับ
พุทธ ปราปนาปัญเจกานันจยังวลัง ทานันเตเทนราวังวันดา นิยา ปะโต เป
นะตอนนี้ เอ่อตอนนี้นะครับพระประธานนะครับเข้ามา
เจกานันจยังวลัง
พระประธานนะเข้ามายังนะฮะจุดด้านในแล้วนะครับ จุดตรงที่ตั้งนะฮะพระประธานนั่นเองนะตอนนี้มาถึงจุดแล้วนะครับ
เอ พุ
เรียบร้อยครับพระประธานนะมาถึงจุดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ พระประธานนะฮะประดิษฐานเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ เรียบร้อยครับถึงจุดแล้วครับตอนนี้ถึงจุดแล้วครับ พระประธานนะฮะถึงจุดนะฮะ ที่ตั้งเรียบร้อยครับตอนนี้
บัดนี้ พระพุทธประธาน ปางพระธรรมจักร ก็ได้ ยกขึ้น สู่ฐาน ที่ประดิษฐานบนพระอุโบสถ ที่กำลังก่อสร้างอยู่เวลานี้ ก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อย
นะตอนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และขออนุโมทนาญาติโยมนะ นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ที่เราได้ยกพระประธานร่วมกันโยมนะ
ญาติโยมนั่งเข้าประจำที่ได้นะครับตอนนี้
นะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับนะฮะพิธี
ก็เหลือเป็นหน้าที่ของทางช่าง
นำพระประธานนะครับ
นะเป็นหน้าที่ของทางช่างแล้ว
นะตอนนี้พระประธานนะฮะก็ถึงที่ตั้งเรียบร้อยครับก็เหลือให้นะฮะเป็นหน้าที่ของช่างนั่นเองนะครับหน้าที่ของช่างนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศนะฮะบรรยากาศนะฮะที่สำนักสงฆ์สวนธรรมจักรครับ
อันนี้ก็เป็น หน้าที่ของช่างนะโยมนะเดี๋ยวจะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้ถวายจตุปัจจัย ไทยธรรมแด่พระเถรานุเถระ เจ้าคณะภาคสังฆาธิการนะครับซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากพระเถรานุเถระในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลตลิ่งชันตำบลสนามขีนะครับให้ความเมตตานุเคราะห์มาเจริญชัยมงคลคาถานะครับในพิธียกพระพุทธเมตตานะครับพระประธานอุโบสถนะครับหน้าตักเก้าสิบเก้านิ้ว
พระพุทธเมตตานะครับปางพระพุทธเมตตา
และในปีหน้านะโยมนะปีหน้าสามมกราหกสี่โยมนะเททองหล่อพระพุทธรูปห้าองค์นะพระพุทธมหาจักรพรรดิหน้าตักเจ็ดสิบเก้านิ้วที่โยมได้เห็นว่าเข้าปูนไว้แล้วนะโยมหนึ่งองค์แล้วก็พระคารสาวกพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอีกสี่องค์นะครับเป็นห้าองค์สามมกราคมนะครับปีหกสี่โยม นะ ครับนะช่วงนี้นะครับก็เรียนเชิญนะคุณโยมธนโรจน์ คุณโยมกัญญารัตน์เอื้อเฟื้อบุญดีแล้วก็เพื่อนๆนะเพื่อนๆนะครับ นะคุณแม่นิดด้วยนะครับแล้วก็คุณโยมบรรชัย นะอึ้งเจริญทรัพย์คุณแม่ม้อย อึ้งเจริญทรัพย์คุณสิริพรอึ้งเจริญทรัพย์
นะเดี๋ยวผมให้พาให้ไปดูบรรยากาศนะครับ
นะครับได้ เข้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกับพระเถรานุเถระ นะครับที่ได้เมตตานุเคราะห์มาเจริญชัยมงคลคาถาในวันนี้ครับขอเรียนเชิญเลยครับนะคุณโยมธนโรจน์กับเพื่อนๆแล้วก็คณะนะครับแล้วก็คุณโยม วันชัยคุณโยมแม่ม้อยนะครับ นะคุณโยมแม่นิดนะครับนะคุณโยมรัตนาคุณโยมสิริพร แล้วก็ลูกหลานนะครับตระกูลนึกเจริญทรัพย์นะมาเข้าประจำที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะถวายพร้อมๆกันนะเราถวายพร้อมๆกัน ครับตั้งแถวไปเลยครับตั้งแถวไปเลย ครับเดี๋ยวเราจะถวายพร้อมๆกันนะครับ แม่ม้วยเดินมาไหมนะหรือว่าอยู่บนศาลาหรือเปล่า เอาอยู่นี่อยู่นี่ คุณแม่ม้วยอยู่นี่ครับอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวรอพร้อมๆกัน อ่า
อาพวกเราทุกท่านนะครับก็พนมมือ ร่วมโมทนากับเจ้าภาพที่ถวายจตุปัจจัยแก่พระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ อาครับพร้อมก็จับยกขึ้นครับ สาธุ
เสร็จแล้วก็เตรียมรับพรเดี๋ยวส่งจะได้อนุโมทนา อันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครู ถาวรศิลวิมล ท่านได้มาเป็นประธาน พร้อมญาติโยม อ่านั่งนั่งก็ได้นั่งนั่งเลยนั่งตรงนั้นเลยเออนั่งตรงนั้นเลยกรวดน้ำ เออ
โยมตั้งใจกรวดน้ำครับ นิมนต์ ฉลองตาลปัตรเจ้าภาพด้วย
ตุสัพพโร โย สุขี โยโก ภวะ ปิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวัน โย สุขี ติ โยโก ภวะ สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพ
นะเดี๋ยวผมพาไป
โร โค วินั
ชมทางด้านนี้บ้างครับ
ส ตุมาเต
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พุทธศาสนิกชนมากันเยอะมากครับ
อันตรายโย สุขี
ตอนนี้ก็
ติ
เดินทางกลับไปบ้างแล้วก็มีเพราะว่ายกพระใหญ่นะฮะประดิษฐานนะครับด้านบนเรียบร้อยครับ
ภิวันธ นเส ริสเนจังวัน อาจายโน จันตารโอ ธรรม วัน นิอา โน สุขังอา รัง ยานุภาเวนรัตนันตยเต ชะสาทุกโร สัพยา ราโสกาสันตุยุปัตตวะ อเนกาอันต ยาติวินาสันตุเตสโตชยเตติตนัง อังโตเทภะกยันตุขังพลาสิริอา โลจะโค ขังวุติติยสวาสตวาส โยจะเทวเสเตภวันตุเตภวันตุสัพพมัง รังกันตุสัพพเท สัพพพุทธา นุภาเวนัสสะโสนภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ พุทธาสัพพธัมมา นุภาเวนัสสะ เอภวัน นุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ ทา นุ ภาเวนัสตาโส ติ ภวันตุเต
ครับขอทุกท่านได้ตั้งใจกราบพระรัตนตรัยพร้อมอีกครั้งครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับตอนนี้พิธีก็ได้เสร็จไปนะครับพิธีก็ได้เสร็จแล้วนะครับ
จะถวาย ขอบพระคุณนะพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการเอามาเก็บถาดนะครับมาเก็บถาด นะพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับขอบพระคุณในความเมตตาของทุกรูปนะครับที่ได้เมตตาแล้วก็เดินทางมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์นะครับเขาก็เจริญพรขอบคุณญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับทุกเจ้าภาพทุกคณะทุกโยมธนโรจน์แล้วโยมธัญรัตน์รุ่งเจริญทรัพย์แล้วก็เพื่อนๆนะครับพร้อมทั้งคณะของคุณแม่ม้วยเจริญทรัพย์ยอดกฐินปีนี้ตอนนี้ยอดอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นกว่าบาทนะโยมนะหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นกว่าบาท
หนึ่งล้าน แปดแสนหกหมื่นนะฮะ
เอาท่านโยมท่านใดต้องการที่จะรับผลไม้มงคลโยมนะ
หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านครับ
ไปรับได้เลย
รับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
มาไปดูเขารับผลไม้มงคลกันครับ
สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มาดูครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญใหญ่
ดูว่าดีเจไก่จะได้อะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ
หล่อพระประธานหน้าตักเจ็ดสิบเก้านิ้ว
ดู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  ดูนะฮะว่าเราจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า
หลวงพ่อ วัดจักรพรรดิสมปรารถนานะครับและพระอัคราสโลกเบื้องซ้ายเบื้องขวา
ดูนี่ถึงไหมครับถึงไหม ถึงไหมครับ ถึงไหมอ่ะถึงไหมอ่ะไม่ถึงแน่เลยอ่ะ <laughs> ไม่ถึงแน่เลยครับผมดูแววแล้วน่าจะไม่ถึงนะครับ
สี่องค์นะครับสามมกราคมหกสี่นะครับ
ผลไม้ถึงไหมเนี่ยผลไม้ถึงไหม เข้าไปนิดนึงถึงไหม ผลไม้ถึงไหมครับอ่าขอน้ำส้มก็ได้ครับนี่ อ่ะโอเคผมได้น้ำมาแล้วครับ อะไรฮะ นี่ครับผมได้น้ำมาแล้วครับ <laughs> ได้ได้น้ำส้มมา หมดนะครับหมดแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผลไม้มงคลนะครับผลไม้มงคลครับ นี่นะฮะ
ครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคณะ ทุกเจ้าภาพนะโยมที่ญาติโยมได้
ครับคุณผู้ชมครับ ก็พิธีทางด้านพุทธศาสนานะฮะ
มาร่วมทอดกฐินในวันนี้แล้วก็มาร่วมในพิธียกพระประธานขึ้นอุโบสถ
ก็ ยกพระประธานนะฮะขึ้นพระอุโบสถนะฮะก็
นะครับในวันนี้นะโยมนะ นะครับก็ต้องขออนุโมทนาและปีหน้าโยมปีหน้านะครับสามมกราคมนะสามมกราคมปีหกสี่โยมนะมาร่วมเททองหล่อพระร่วมกันนะโยมนะ
นะเสร็จเรียบร้อยครับ
โดยมีคณะของคุณแม่ม้วยคุณสุริพรอึ้งเจริญทรัพย์
ก็พิธีนะฮะ ยกพระประธานนะฮะขึ้นพระอุโบสถนะครับ
นะพร้อมด้วยคุณวันชัยคุณรัตนาอึ้งเจริญทรัพย์พร้อมทั้งลูกหลานตระกูลอึ้งเจริญทรัพย์
นะณ สำนักสงฆ์วัดสวนธรรมจักรนั่นเองนะครับก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
นะครับเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิหน้าตักเจ็ดสิบเก้านิ้วหนึ่งองค์
ผมได้น้ำส้มมาครับผมได้น้ำส้มครับวันนี้ได้ได้น้ำส้มมาครับ
และพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอีกสององค์เป็นสามองค์นะครับแล้วก็คุณโยม
ก็มีความสุขนะฮะที่ ได้มาร่วมนะฮะกิจกรรมนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับ
นะแม่วันธนีสุวิวัฒนชัยคุณเกรียงศักดิ์คุณพิมพ์สจีสุวิวัฒนชัย
ตอนนี้ก็มี พุทธศาสนิกชนบางท่านนะฮะ
คุณแม่ถนอมรุ่งอารีเป็นเจ้าภาพพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอีกสององค์รวมเททองวันเดียว
ท่านขึ้นไปยังพระอุโบสถนะครับนั่นนะฮะ ดูนะครับพระอุโบสถที่นี่ใหญ่ครับใหญ่มาก
ห้าองค์โยมนะสามมกราปีหกสี่ปีหน้าครับถวายความเคารพนะหลวงปู่สุเทพนะครับนะท่านนี้ท่านเมตตาเดินทางมานะ
ใหญ่มากครับ นั่นนะฮะ
ให้ความอนุเคราะห์นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับมาร่วมงานโตร่วมกันนะครับก็เจริญพรขอบคุณญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยมนะทั้งทางคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการของเราไปทานข้าวกันก่อนนะไปทานข้าวกันก่อนนะครับไปทานข้าวกันก่อน
นะท่าน มีพุทธศาสนิกชนนะฮะหลายท่านก็ขึ้นไปด้านบนครับ นะพระอุโบสถที่นี่ใหญ่ครับใหญ่มากครับ ได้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 นะ
เนี่ย
นี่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 ผมได้อีกแล้วครับผมได้แน่ๆครับผมเพราะได้
อะไรนะ
เอาเลยจิกไปเลยนะสิริมงคล
น้ำส้ม นี่นะครับ โอเคครับผมขอ
ครับโยมที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะโยมนะ
นี่ครับ ได้ครับผมได้แล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยอดกฐินมีโยมถามมาว่าได้เท่าไหร่ตอนนี้
ดีเจไก่ครับเข้าไปดูเฟซบุ๊ก ดีเจ
อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นกว่าบาทนะครับนะหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นกว่าบาทนะครับ
นั่นแหละครับดีเจไก่ดูได้ครับดูได้ <laughs> ได้เลขหรือยัง
ครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยมนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับ
อืม เรียบร้อยครับพิธีนะฮะวันนี้
นะขอบคุณคุณโยมคณะเครื่องไฟขยายเสียงคุณโยมบุญลงอิมมัมพรแล้วก็คุณโยมประภาสเทวเวชนะโยมนะที่ได้นำเครื่องไฟขยายเสียงมาช่วยนะครับตลอดนะครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทางคณะกรรมการ
เรียบร้อยครับ พิธีวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ นะตอนนี้พิธีก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับพิธีเสร็จสิ้นเรียบร้อยผมขออนุญาตนะฮะตัดการไลฟ์สดนะฮะแค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขออนุญาตตัดการไลฟ์สดแค่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับผมนะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปีหน้าอย่าลืมมาร่วมงานบุญกันนะโยมนะ